นี่เป็นภาพที่พลเมืองดีเข้าไปพบผู้ชายคนนี้ในท่อระบายน้ำใกล้กับซอยเพชรบุรีสองแขวงถนนเพชรบุรีเขตราชเทวีกรุงเทพมหานครนะคะซึ่งในท่อมีน้ำขังสูงประมาณเอว เจ้าหน้าที่พยายามใช้เครื่องมืองัดตะแกรงฝาท่อขึ้นมาใช้เวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงจึงสามารถเปิดฝาแล้วก็นำตัวผู้ชายคนนี้ออกมาได้ชื่อว่านายยศกรจันน้ำใสค่ะจากสภาพนายยศกรมีอาการอิดโรยมีรอยขีดข่วนแล้วก็เป็นจ้ำแดงทั่วร่างกาย แม้ผู้สื่อข่าวจะพยายามสอบถามถึงสาเหตุที่ลงไปในท่อแต่นายยศกรไม่ได้ให้ข้อมูลค่ะแต่บอกว่าอยู่ในท่อระบายน้ำมานานกว่า สามถึงสี่ วันแล้วไม่ได้กินอาหารอะไรรู้สึกหนาวมากจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาล พลเมืองดีที่ไปเจอแล้วก็ขอความช่วยเหลือเล่าว่าเขาขี่จักรยานยนต์มาถึงที่บริเวณแยกยมราชในช่วงที่ฝนตกก็เลยจอดรถเพื่อใส่ชุดกันฝน ตอนนั้นได้ยินเสียงตะโกนร้องขอความช่วยเหลือดังขึ้นมาจากท่อระบายน้ำก็เลยเดินไปดูแล้วก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งอยู่ในท่อสอบถามเบื้องต้นอ้างว่าติดอยู่ในท่อระบายน้ำมานานกว่าสี่วันสาเหตุที่ลงไปเพราะว่าไปเห็นตำรวจกำลังแจกยาเสพติดให้กับกลุ่มชายกลุ่มหนึ่งย่านสน.บางโพและคนเหล่านั้นรู้ว่าเขามองอยู่ก็เลยวิ่งไล่ตามจนต้องหนีลงท่อระบายน้ำจากนั้นตำรวจที่วิ่งไล่ก็สั่งให้ลูกน้องปิดฝาท่อระบายน้ำทำให้เขาติดอยู่ในสภาพนี้นะคะทั้งหมดนี้เป็นคำบอกเล่าเป็นคำกล่าวอ้างของผู้ชายคนนี้ค่ะ
เขาบอกว่าเขาเป็นรปภอยู่แล้วเขาไปเห็น ตำรวจสนบางโพกับลูกน้องจ่ายยาอยู่อะไรเงี้ยแล้วพอเขาเห็นปุ๊บเขาก็วิ่งหนีตำรวจก็กวดเขาเขาก็วิ่งลงท่อพอเขาวิ่งลงท่อปุ๊บตำรวจก็ให้ลูกน้องเนี่ยปิดฝาให้หมดเลยที่เจ้าที่เขาเปิดไว้ เขาก็เลยไม่สามารถที่จะออกได้เขาก็เลยคลานตามท่อมาเรื่อยๆแล้วมาโผล่ตรงนี้อันนี้ คนตกเล่าให้ฟังนะผมไม่เห็นเหตุการณ์อะไรทั้งนั้น
ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เล่าให้ทางทีมข่าวฟังนะคะว่าหลังจากที่ได้รับแจ้งช่วงแรกทีมงานก็รีบมายังจุดเกิดเหตุแม้ว่าจะใช้เครื่องมือที่เตรียมมาแต่ก็ไม่สามารถเปิดฝาท่อได้นะคะก็มีการประสานขอความช่วยเหลือจากทางเจ้าหน้าที่กทมขอชุดปฏิบัติการขออุปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพมาช่วยเหลือนะคะจนในที่สุดก็สามารถพาชายคนนี้ขึ้นมาได้สำเร็จค่ะ
ยากครับเพราะว่า ท่อมันค่อนข้างแน่นครับเพราะว่ามันเราพยายามเอาอุปกรณ์ที่เรามีครับไม่ว่าจะเป็นชะแลงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับว่าจะเป็นเครื่องถ่างหรืออะไรเราพยายามที่จะงัดที่จะเจาะที่จะอะไรมันคือมันแน่นมากมันไม่สามารถที่ออกได้ง่ายๆครับ
ข้อเท็จจริงเรื่องนี้ยังไม่ชัดเจนนักนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าถ้ายึดตามคำกล่าวอ้างของนายยศกรที่บอกว่าลงไปในท่อระบายน้ำบริเวณสน.บางโพแล้วตอนที่ไปเจอเนี่ยมาเจอที่บริเวณแยกยมราชใช่ไหมคะถ้าดูจาก Google Map เส้นทางถนนเดินทางโดยรถยนต์จากบางโพมาแยกยมราชใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีซึ่งถ้าเป็นการเดินเท้าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีก็ถือว่าค่อนข้างไกลค่ะ